เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ 66,000 โลนะคะ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าแต่งสีแดงสวยๆ แบบนี้เลยนะคะนี่แม็กไลเนอร์ก็คือสภาพดีนะคะ ภายในของคันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากๆนะคะ เครื่องเล่นของคันนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ ติ้ง <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่เป็นตัวแคปยกสูงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Prerunner Entry ปี 2022 นะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะคะว่าจะน่าใช้กันมากขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้าง เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าแต่งสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างบนมี Revo Sport ด้วยนะคะ เท่ๆเลย แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะ สว่างมากๆแม็กไลเนอร์ เดิมๆแม็กไลเนอร์อะไร <laughs> ล้อแม็กนะคะแม็กอลอยเดิมๆขอบ17 นะคะ สวยๆเลย แล้วก็ยาง Bridgestone นะคะ พร้อมใช้งานเลย กระจกจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีที่เหยียบขึ้นให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตัว คิ้วกันสาดก็มีให้นะคะ มี rack หลังคาด้วย โอ้แล้วก็ที่เปิดตรงนี้ สวยๆเลยนะคะ คันนี้เป็น Open Cab นะคะ แคปเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลย เดินขึ้นลงได้สบายนะคะ ตัว รอยอาร์คนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สวยๆเลย ยังอยู่ครบนะคะ ซอกประตูก็เนียนๆเลยนะคะเนาะทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ คันนี้เดิมๆทั้งคันนะคะ ใครได้ไปคือคุ้มแน่นอนนะคะ อุ้ยตรงนี้มีที่ครอบ ฝาน้ำมันด้วยตรงข้างๆก็คือไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สวยมากๆเลยท้ายของคันนี้มีที่ครอบตรงนี้ด้วยนะคะ เท่ๆเลยนะคะท้ายสวยๆไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ มีกันชนแล้วก็ตัวยางอะไหล่ก็มีให้นะคะ ตัวแม็กไลเนอร์น่ะอันนี้แหละแม็กไลเนอร์ <laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้นะคะนี่แม็กไลเนอร์ก็คือสภาพดีนะคะ เจ้าของเก่าก็คือดูแลดีมากเลยน็อตตรงนี้ก็คือไม่เคยแกะไม่เคยถอดเหมือนกันนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ สวยมากๆ ด้านข้างด้านนี้ก็ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์คแล้วก็ซอกประตูด้านนี้กันก่อนเลยนะคะ กันต่อเลยนี่เลย เห็นไหมคะ สีขาวมันจะมองยากนิดนึงเนาะ แล้วก็ ซอกประตูด้านนี้นะคะน็อตทุกตัวเนียนๆเลยนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเหมือนกันนะคะ คันนี้มีชุดเครื่องมือให้ครบเลย จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านในนี้ เห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ไป ภายในของคันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากๆนะคะ กว้างมากๆเลยกางแขนได้แบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะเบาะแคปจะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เบาะด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะคะ ตัว เครื่องเล่นของคันนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ มีระบบนำทางให้ด้วย เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ แล้วก็มีโหมดขับขี่ให้ด้วยนะคะ 2 โหมด พวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็หน้าจอจากตรงนี้ได้เลย มี voice control ด้วยนะคะ ด้านหน้าก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลย ที่เก็บของที่ใส่ของก็เยอะนะคะ แล้วก็ชุดคู่มือของคันนี้ก็คือมีให้ครบเลย ด้านบนกระจกนะคะ จะเป็นกระจกตัดแสง แล้วก็มีที่ใส่แว่นให้ด้วย ระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกตินะคะอู้สว่างมากเลยพวกแอร์ก็เย็นๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มี กระจกสองหน้าให้ด้วยนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ 66,000 โลนะคะ ถือว่าวิ่งน้อยมากเลยนะคะ เราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องนะคะ สวยมากๆเลยมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย ดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานของคันนี้นะคะ คานเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดมาแน่นอนนะคะ คานสวยๆเลย ไม่เคยชนมาแน่นอน นี่ตรงนี้ก็สวยๆเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะน็อตฝากระโปรงก็เหมือนกันนะคะ เนียนๆเลยฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานให้ด้วยนะคะทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ แต่เราไม่ขายนะคะ เราขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้น ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ และโปรพิเศษนะคะ ซื้อสดฟรีบัตรไปเลย รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 4 เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2